เออสบายดีพี่น้องเบิ่งคล้องหวาย,าายวันสอบประเทศไทยเบิ่งเนาะยงๆพี่น้องเลยก็เจ้าอยู่อายก็เจา้าเจ้าหน,น,หนห่นนายก็ท้ามาส่องยูทูปมาซื้อห <laughs> นุกน้องก็ไม่บอกนี่มี่คล้องหวายแล้วแต่ว่าควนไปไหวโรงงานไลยพี่น้องนีมีไก่มีเป็ดเ <laughs> จ๊ฮาร์ดเทา ค่ะพายอยากเบิ้งแต่อีเนนะอเจฮัดนะเขาเมนมาแต่ครีบด้วยพี่น้องสิงมาเปิดให้เบิ้งเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ้งแต่อียมาลุ้นกันว่าได้เท่าไรคร้บพี่น้องนี่ห้าได้บ้างสามสองยังเหลืออีกซองหนึงแล้วอ่างไสีแดงเขาอิ่ฟงนะได้คูปีเลยเหลืออีกเจ้าหนึ่ง <laughs> <laughs> ๋ยวาเข้ามาหลุ่นซองกันนะพี่น้องเนาะว่าข่อยสีใดเท่าใดเนาะมามาครับจมูฟังคำกันเลยกลับสบายดีสวัสดีพี่น้องนีกะมาทุกพอกันคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ว,ว่าวันนี้พิเศษเวยพี่น้องเข้าจิ้มว่าหลุ่นกันว่าอ่าเข้าสีใดเท่าใดเนาะอ,อ,อันนี้นะของของเจกับพี่อ อันนี้ของอาเจ๊กคือว่าพีา่ชายเฮียนะพี่น้องอันนี้ของลูกเฮียนะพี่น้องเนาะลูกสะพายเออของลูกสะพายแล้อีกเจ้าดึดางพป่น้วหลุดอยู่เด้อเออ,อเขาเบิ่งกันวานสีไดงจั๊กพันมีซื้อเลยพี่น้องเอราจะเียซเนซื้อไว้ ให้เราไปใส่ตอน,น,น,นไหนคือผมเห็นว่าแล้วเราเปลีนเครือ่องนี้อ๋อหนุนนองกับเจาะออกได้นี่ <c oughs> นี่ของอาเจ๊กสองพันหรืออาลูกอมามาอะไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นฝากมาอ่าเพิ่นทีสโควิดนะเพิ่นว่าบูได้นะพี่น้องเพิ่นก็นกนเลยฝากมาเฮียก็เลยเป็นโดนแทนให้เพิ่นสองพันบาทต้องพี่น้องอันนี้กะของเฮียเนาะพี่น้อง แทนจากพลานพี่น้องเอ้ยแตงแก้วว่าอยู่ไทยกันตุ๊จีนทางนี้อะแรเดรร้ายสุดๆน้องๆอะไรล,ล้ากูโม่แหละตุ๊จีนน่ะ <c oughs> ปกติแถนสีได้แต่ปีใหม่อันนี้เป็นเน้นตุ๊จีนน้องพี่น้องตัวนีก้กะได้สีพันดน้องพี่น้องเนาะดีใจร้ายพี่น้องเอ้ยได้มากอะเดี๋ยวจะหายไป นี่ของลูกสะพายน้อพี่น้องฮาร่อยบาดน้อพี่อย่างนอกระขอบคุณเพลินแะไรกะขอให้มีสุขภาพหลังกายแข็งแกร่งน้องพี่น้องวางยากับไปได้อวยพรนะโมเมนต์แน่วเลยนาะเฮ้ยเอ้ยโมเมนต์แน่วน้อพี่อย่างนอกเพลินหายมากเลยกะขอบคุณเพลินอะไรกะจะติดตั้งใจเห็นงานน้อพี่น้องเอ้ยมิยังไลน์พี่น้องเอ้ยมารีวิวแต่เอีย คลิปนี้อ่ะมันมีอย่างไรน้องพี่น้องเนาะกัขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ขำมาับสิร์ฟมาฟังเป็นกำลังใจให้บังอ่อนน้องพี่น้องเนาะคลิปนี้อ่อนกะขอลาพราะไอ้พี่น้องวัเพียงเท่านี้เด้อเจอกันพอกันในคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อกับสบายดีสวัสดีสวัสดีอ่าวอ่าวนตุ๊จีนน้ำนมพี่น้องเนาะเป็นตุ๊จีนนี่กัคือว่าเป็นอีกประเพณีหนึ่งของคนจีนที่ว่าปีใหม่เป็นหมดเลยปีใหม่ของคนจีนน้ำพี่น้องเนาะกัขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮ็ดยังทำยังกะคอยส้มดังปาธนาะมงหมันเดอ้อพี่น้องเดอ้อขอบคุณไดลล้สบายดีสวัสดี